สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,490.51 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 0.05 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.00% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 35,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็กลุ่มค้าปลีก ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ICT การแพทย์ การเงิน และก็กลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ DELTA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.95% ซึ่งราคาหุ้นนั้นก็ฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็พักตัวกันไปแล้วก็คาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรปกติจะเติบโตได้ year on year แล้วก็น่าจะทรงตัว Q on Q แล้วก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในครึ่งปีหลังของปีนี้นั้นน่าจะเติบโตได้ดีกว่าครึ่งปีแรกทางด้านของ BJC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.99% ก็มีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะเติบโตได้ year on year ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากขายแล้วก็รายได้ค่าเช่าที่ดีขึ้นแล้วก็ผลประกอบการนั้นอาจจะทรงตัว Q on Q ทางด้านของ SISB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.76% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้ดีต่อเนื่องแล้วก็เตรียมที่จะเปิดอีก 2 สาขาในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งก็คาดว่าจำนวนนักเรียนในปีนี้นั้นจะขึ้นแตะที่ระดับ 3,700 คนทางด้านของ SNNP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.68% ก็มีการคาดการณ์ทางด้านของแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรน่าจะมีโอกาสขึ้นทำนิวไฮได้โดยผลประกอบการนั้นคาดว่าจะเติบโตได้สูง year on year แล้วก็อาจจะเติบโตได้เล็กน้อย Q on Q ทางด้านของ EPG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.22% ก็ได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่ากันลงมาเนื่องจากว่า EPG นั้นมียอดขายมาจากต่างประเทศกว่า 60% ทางด้านของโมชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.33% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในไตรมาส 2 ปี 66 นี้มีแนวโน้มจะเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดว่ารายได้ในปีนี้นั้นจะเพิ่มขึ้นถึง 20% ทางด้านของ NSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.31% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮได้ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจาก Same Store Sales Growth ของ 7-Eleven นั้นเติบโตขึ้นตามช่วงของ High Season แล้วก็ยังมีการออกสินค้าใหม่เข้าขายใน 7-Eleven อีกด้วย ทางด้านของ Beauty ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.55% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มตลาดส่งออกเครื่องสำอางในไทยนั้น น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากที่มีการเปิดประเทศกัน ส่วนทางด้านของมีนาทรานสปอร์ตราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.03% ก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการของปี 66 นี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮได้ ซึ่งก็มาจากการขยายกองรถขนส่ง แล้วก็มีการรับรู้รายได้จากบริษัทร่วมทุนก็คือบริษัทตะวันแดง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของเมเจอร์ ราคาหุ้นติดลบไป 9.66% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาขณะที่ผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้ Q on Q ก็มาจากช่วงของ High Season แล้วก็มีการได้รับแรงหนุนมาจากธุรกิจภาพยนตร์ แล้วก็ธุรกิจในส่วนอื่นๆ อีกด้วย ทางด้านของ JTS ราคาหุ้นติดลบไป 3.25% แล้วก็ XPG ติดลบไป 4% ก็คาดว่าเป็นการปรับลงตามราคาคริปโตเคอเรนซีที่ร่วงลงมา ส่วนทางด้านของ Siri ราคาหุ้นติดลบไป 2.17% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้น ราคาหุ้นปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างจะมาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ